นำทุกท่านมาชม ศิลปะปูนปั้น ที่ปรางประธาน นี่คือเจดีย์ทรงปราง ของวัดจุฬามณีที่เมืองพิษณุโลก ที่วัดจุฬามณีมีเจดีย์ทรงปรางเป็นปรางประธาน ที่มีงานปูนปั้น ที่น่าสนใจสวยงาม ศิลปะในสมัยอยุธยาตอนต้น ที่เมืองพิษณุโลก สำหรับโครงสร้างพื้นฐาน ของเจดีย์ทรงปรางก็คือการมี ฐานบัวลูกฟักสามฐานซ้อนชั้นกันขึ้นไปนะครับ ลักษณะของบัวลูกฟักก็คือ บัวคว่ำบัวหงาย แล้วส่วนท้องไม้นั้นประดับลูกฟัก กับที่เป็น ลักษณะแบนๆสี่เหลี่ยมครับ ถ้าเป็นบัวลูกแก้วอกไก่จะเป็นสันเหมือนอกไก่ ให้ได้ชมมุมนี้ ของฐานชั้นที่สอง ที่เป็นลักษณะการประดับลูกฟักที่ท้องไม้ เรียกว่าเป็นบัวลูกฟัก ผังผังโครงสร้างของ เจดีย์ทรงปรางก็จะมีฐานบัวลูกฟัก สามฐาน ตามที่เห็นในคลิปนี้นะครับ เจดีย์ประธานที่เป็นทรงปรางของวัดจุฬามณี จะมีลักษณะ เป็น ปรางอยู่ ตรงกลางด้านหน้า จะมีมุกยื่น แล้วก็มีประตูทางขึ้นสามทาง เรียกว่าตรีมุข ประตูที่เป็นประตูบริเวณเรือนธาตุ ของปราง เป็นประตูหลอกซึ่งลักษณะประตูหลอกจะเป็นศิลปะที่ ได้รับอิทธิพลมาจากเขมร ช่วงอยุธยาตอนต้น ถ้าเป็นในยุคสมัยอยุธยา จะทำเป็นซุ้มจรนำประดิษฐานองค์พระพุทธรูป จะไม่ทำเป็นลักษณะของประตูหลอก นี่คือมุกที่ยื่นด้านหน้าที่เรียกว่าเป็นตรีมุข มุกยื่นที่มีทาง เข้าสามทาง สำหรับเจดีย์ทรงปรางที่วัดจุฬามณีนั้น สันนิษฐาน สร้างในสมัยสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถ ปีพ.ศ. สองศูนย์ศูนย์เจ็ด ที่พระองค์ทรงออกผนวดเมื่อครั้ง เสด็จมาประทับที่เมืองพิษณุโลก นี่คือทางขึ้นด้านหน้า ของเจดีย์ทรงปรางนะครับ ให้ได้ชมโครงสร้างโดยภาพรวม ในชั้นของเรือนธาตุ จะมีงานปูนปั้นประดับอยู่ หลายๆตำแหน่งหลายๆจุดครับ ทั้งส่วนท้องไม้ ส่วนหน้ากระดานที่ เป็นพื้นที่ว่างๆ รวมทั้งส่วนที่เป็นประตูหลอก ในส่วนที่เหนือขึ้นไปส่วนยอดครับ ที่จะเป็นลักษณะซ้อนชั้น โดยปกติ จะมีห้าชั้นถ้าเป็นเจดีย์ทรงปรางนะครับ แต่ได้พังทลายลงหมดเหลือเฉพาะส่วนที่เป็น เรือนธาตุ ที่มีการย่อมุม การย่อมุมก็เกิดตั้งแต่ชั้น ล่างขึ้นไปนะครับ โดยที่มีมุมประธานนั้นใหญ่กว่ามุมขนาบข้าง นี่คือลักษณะเจดีย์ ในภาพรวมเชิงโครงสร้าง ที่เป็นเจดีย์ทรงปราง ในส่วนของประตูหลอก จะเป็นลักษณะ งานปูนปั้น ที่มี รูปแบบของ องค์พระพุทธรูป อยู่ตรงกลาง ที่มีเครือไม้ ลายกนก อยู่ล้อมรอบเดี๋ยวเราจะไปชมอีกฝั่งหนึ่งของประตูหลอกเพื่อชมภาพที่ชัดขึ้นนะครับ ถ้าเป็นในสมัยอยุธยาครับ จะเป็นลักษณะซุ้มจรนำประดิษฐานองค์พระพุทธรูป ลักษณะประตูหลอกก็จะเป็น ศิลปะที่ได้รับอิทธิพลจากเขมรในช่วง อยุธยาตอนต้น ซึ่งที่ร่องรอยของ งานปูนปั้นครับ มุมนี้เราจะเห็นชัดขึ้นนะครับ เป็นลักษณะของ พระพุทธเจ้า โดยคติความเชื่อนั้นนะครับ ในการปั้นปูนลักษณะนี้ร่องรอยแบบนี้ก็จะเป็นลักษณะของ การแสดงออกถึงการที่มี พระพุทธเจ้าอยู่ทุกหนทุกแห่ง จากข้อมูลเอกสารที่สืบค้นมานะครับ ในส่วนฐานบัว ครับ บัวคว่ำครับก็จะมีลักษณะลวดลายปูนปั้นที่เป็นลวดบัว ที่หลงเหลือร่องรอยให้ได้ชมนะครับ แล้วก็มีส่วนที่เป็น <coughs> ลักษณะของ แถวหงส์ ครับ ที่อยู่ใน ฐานของเรือนธาตุ มุมนี้จะเห็นบางอย่างที่น่าสนใจก็คือให้ท่านสังเกตส่วนที่เป็นหางหงส์ไว้ก่อนนะครับ เทียบกับ หางหงส์อีกชุดหนึ่งนะครับ จะมีลักษณะหางหงส์ ที่มีความแตกต่างกันออกไป ครับบางส่วนที่ จะไม่เหมือนกัน ให้ชมส่วนนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปชม เดินไปรอบเพื่อไปชมส่วนที่เป็นหางหงส์เพิ่มเติม ครับจะได้เห็น ข้อที่มีความแตกต่างออกไปครับ ซึ่งในเอกสาร ของท่านอาจารย์ ที่ นำเสนอเรื่องราวของ งานปูนปั้นศิลปะ ประดับที่พระปรางองค์นี้นะครับ อาจารย์ก็ระบุไว้ว่า น่าจะเป็นฝีมือช่างสองกลุ่ม ที่มีการปั้นหางหงส์ที่แตกต่างกันออกไปครับ ส่วนนี้ที่เป็นแถวหงส์มันในการสร้างแถวหงส์โดยรอบ ก็จะสื่อถึงการที่ ลักษณะของหงส์ที่อยู่รอบสวงสวรรค์ ครับ หงส์ที่อยู่รอบสวงสวรรค์ ครับได้ชมส่วนนี้นะครับ ในส่วนของลูกฟักนะครับ ที่เป็นแถบสี่เหลี่ยม ก็จะมีการประดับลายดอก ส่วนที่เป็นบัวคว่ำ จะเป็นลักษณะ ลวดลายปูนปั้น ที่เป็นบัวนะครับ โอบส่วนที่เป็นศิลาแลงไว้ ส่วนที่เป็น ลูกฟักครับของชั้นที่สองนะครับ จะเป็นลักษณะของ ครุฑสลับสิงห์แบกนะครับ ซึ่งลักษณะ ครุฑแบกสิงห์แบกก็จะเป็น งานที่สื่อเรื่องของการแบก เขาพระสุเมรุ ครับนี่คือร่องรอยที่เหลืออยู่มุมนี้ก็สวยงามอีกมุมหนึ่งนะครับ เดิมก็จะครอบคลุม ส่วนที่เป็นลูกฟักไปทั้งหมดครับ สิงห์สลับกับครุฑแบก ที่ส่วนที่เป็นลูกฟักของชั้นที่สอง ส่วนงานที่หลุดไปแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ที่ เหลือร่องรอยให้ชม มุมนี้ก็จะเห็นส่วนที่เป็น สิงห์ ครับ ให้ได้ชมเพิ่มเติมอีกส่วนนะครับที่อยู่เหนือขึ้นไป เป็น ลักษณะของ แถว ของหงส์ ครับ อยู่ตรงฐานของเรือนธาตุ ก็เปรียบดังส่วนที่เหนือขึ้นไปนั่นคือสวงสวรรค์นั่นเอง สำหรับมุมนี้ก็จะเป็นการประดับ ครับ ลายดอกกลม แล้วก็ลายสี่เหลี่ยมดอกสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนครับ เหนือขึ้นไป ก็จะเป็นแถวของกรวยเชิง มุมนี้จะเห็นแถวกรวยเชิงที่ชัดเจนสวยงามครับ ยังคงมีรายละเอียด ให้เราได้ศึกษานะครับ แถบนี้จะเป็น กรวยเชิง ส่วนมุมนี้ที่ด้านล่างที่มีแถวหงส์ครับ เหนือขึ้นมา ลวดลายมุมนี้ เป็นลวดลายที่ ลักษณะ สอดคล้องกับศิลปะจีนครับ มุมนี้ที่มีความโดดเด่นชัดเจนโดยเฉพาะมาชมช่วงเที่ยงวันจะเห็น แสงตัดรายละเอียดให้เราได้เห็นภาพชัดเจน มาชมส่วนที่เป็นกรวยเชิงที่มีความสมบูรณ์ อยู่โซนด้านหน้านะครับ รวมทั้งส่วนที่เป็น บัวกลีบบัวนะครับ แล้วก็มีลายดอกที่ได้กล่าวไปแล้วนะครับที่ เป็นลักษณะงานที่ สอดคล้องกับศิลปะจีนครับ ในส่วนด้านบนครับ ของเรือนธาตุ จะเป็นแถวของเฟื่องอุบะ ครับ ก็จะประดับส่วนที่เป็นเฟื่องอุบะ ก็มีความสวยงามครับ เหนือ ชั้นที่เป็นแถวเฟื่องอุบะขึ้นไปครับ จะเป็นชั้นแถวของเทวดาพนม สลับกับกลีบบัว จะเป็นชั้นของ เทวดาพนม นี่คืองานในสมัยสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถครับ เมื่อครั้งพระองค์เสด็จออกผนวด ปี สองพันเจ็ด นะครับ สองศูนย์ศูนย์เจ็ด เจดีย์ทรงปรางวัดจุฬามณีเมืองพิษณุโลก ของพญานาค ครับ ประดับอยู่มุมด้านนี้ของหน้าบัน ทางด้านทิศตะวันตกนะครับ พบว่าส่วนหน้าบัน จะมีร่องรอย ของเศียรพญานาคนะครับ ประดับส่วนที่เป็นหน้าบัน เมื่อเราเดินมาทางด้านหน้าครับ ส่วนที่เป็นฝั่งที่เป็นตรีมุขจะเห็นชัดเจนขึ้น ส่วนที่เป็นเศียรพญานาคครับ ประดับหน้าบัน มุมด้านบนนะครับ เดี๋ยวจะให้ชมมุมสูง หลังจากเราได้ชมรายละเอียด ส่วนประกอบ ต่างๆ ลายกลวยเชิง ลวดลายเฟื่องอุบะเรียบร้อยนะครับ ให้ได้ชมเพิ่มเติมด้านบนสักนิดหนึ่งครับ ครับมุมนี้เป็น ส่วนของเศียรพญานาคครับ ที่ประดับหน้าบัน หน้าบันก็คือส่วนด้านบน กรอบ ของประตูของตรีมุขนั่นเองนะครับ มุมนี้ก็จะเห็นภาพได้ชัดเจนขึ้นนะครับ นี่คือความสวยงามที่ต้องบอกว่า หลงเหลือให้ชม จำนวนมากนะครับในศิลปะปูนปั้น ที่เจดีย์ทรงปรางวัดจุฬามณี เมื่อเรา เดินขึ้นมาบันไดด้านหน้านะครับแล้วก็เข้ามาด้านใน ก็จะเห็นโครงสร้าง ของเจดีย์ทรงปราง ที่น่าสนใจมากนะครับ โดยเฉพาะเมื่อเข้ามาที่ ส่วนที่ยังหลงเหลือนะครับส่วนที่เป็นเรือนธาตุด้านใน แล้วก็มองขึ้นข้างบน ส่วนยอดที่หักพังทลายลงหมดแล้วนะครับ เราก็จะเห็น อดีตที่สวยงามยิ่งใหญ่ ของเจดีย์ทรงปราง วัดจุฬามณี วันนี้ก็เลยถือโอกาสนำท่านชมครับทั้งเรื่องของโครงสร้างแล้วก็ รูปแบบศิลปะปูนปั้นที่หลงเหลือให้เราได้ชม เข้ามาด้านในค่อนข้างจะเย็นสบายครับ ส่วนหนึ่งองค์ปรางจะสูงกว่าปกติ ครับฐานยกสูง ที่มีชั้น บัวลูกฟักสาม ชั้นนะครับ มองไปด้านหน้าจะเห็น วิหารหลวงพ่อเพชรนะครับ วิหารหลวงพ่อเพชร ตั้งอยู่บนฐานเดิม ของวิหาร ของวัดจุฬามณี นี่คืองานสมัยใหม่ที่ที่สร้างทับ ฐานของโบราณสถานสมัยเดิม ด้านในประดิษฐานหลวงพ่อเพชร ที่เป็นที่เคารพนับถือของพี่น้องประชาชน เมื่อกลับออกมาด้านนอกอีกครั้งนะครับจะมีบางส่วนที่เป็นลายดอกขนาดใหญ่ สวยงาม ประดับ ครับเป็นปูนปั้น ท่านที่เดินทางมาวัดจุฬามณี เจดีย์ทรงปรางที่นี่ครับ จะอยู่ห่างจาก ตัวเมืองครับกำแพงเมืองเก่า ออกมาประมาณห้ากิโลเมตรนะครับ สำหรับท่านที่จะเดินทางมาชม ก็ถือว่าอยู่ไม่ไกลจากเมือง ออกมาชมความงาม ผมให้ได้ชมไปรอบๆนะครับ ร่องรอยของอดีต ปีพศสองพันเจ็ดนะครับ รอบๆเจดีย์ทรงปรางก็จะมีเจดีย์ราย ครับ มี ครบก็คือทั้งเจดีย์ประจำมุม เจดีย์ประจำทิศนะครับ แต่ก็จะมีบางด้านที่ ในช่วงของการบูรณะนั้นพบว่ามีฐาน ของเจดีย์ราย แต่ปัจจุบันก็จะไม่หลงเหลือนะครับ นี่คือเจดีย์ประจำมุมเจดีย์ประจำทิศ ของเจดีย์ทรงปราง โดยสรุปในเรื่องของศิลปะนะครับ เจดีย์ทรงปรางที่นี่จะ มีศิลปะหลายอย่างที่สอดคล้องกับความเป็น อยุธยาตอนต้น ซึ่งถูกนำมาสร้างใน สมัยสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถ ในสมัยหลังจากพระองค์ ช่วงอยุธยา ตรงกลางนั้นจะไม่มี การทำตรีมุขครับ ที่นี่จึงถูกสันนิษฐานว่ามีการย้อนกลับไปนำเอา ศิลปะ ช่วงอยุธยาตอนต้นครับมาสร้าง ถ้าเป็นการสร้างตามพัฒนาการก็จะไม่มีส่วนตรีมุขแล้วนะครับ คือไม่มีส่วนยื่นด้านหน้า จะมีเฉพาะส่วนที่เป็น เจดีย์ที่เป็นทรงปราง สำหรับที่เมืองพิษณุโลกจะมีเจดีย์ทรงปราง อยู่สามวัดนะครับ มีที่นี่วัดจุฬามณี สถานที่ที่สองจะอยู่ที่วัดวิหารทอง ที่มีวิหารพระอัฏฐารสใกล้ๆกับพระราชวังจันทร์ ครับ แล้วก็สถานที่ที่สาม ก็คือที่วัดพระพุทธชินราช วัดพระศรีรัตนมหาธาตุเมืองพิษณุโลก ซึ่งที่วัดพระพุทธชินราชนั้นนะครับ จากข้อมูลการ บูรณะ ต่างๆนั้น ก็มีข้อมูลว่าเป็นการสร้างเจดีย์ทรงปรางครอบเจดีย์องค์เดิม ที่เป็นทรงดอกบัวตูมของสมัยสุโขทัย เจดีย์ทรงปรางจะเป็นของสมัยอยุธยา เมื่อครั้งสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถเสด็จมา ประทับที่เมืองพิษณุโลก เมืองฝ่ายเหนือนะครับ ซึ่งพิษณุโลกเองก็เป็น ราชธานีของทั้ง สุโขทัย แล้วก็อยุธยา จะนำทุกท่านกลับมาชมเรื่อยๆ เมื่อมีโอกาสนะครับ เจดีย์ทรงปรางรวมทั้งภาพรวมของวัดจุฬามณี สำหรับคลิปนี้ นำชมส่วนที่เป็นร่องรอยของปูนปั้นศิลปะที่หลงเหลืออยู่ ของเจดีย์ทรงปราง ก็หวังว่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้ท่านได้เดินทางมา ท่องเที่ยว มาชม ศิลปะปูนปั้น ที่เป็นงานหลงเหลือให้ได้ชมมาถึงปัจจุบัน ก็ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ บุญบารมีของสถานที่ของบรรพบุรุษ ได้ดลบันดาลให้พี่น้องทุกท่านนะครับ พบแต่ความสุขความโชคดี ได้รับแต่สิ่งที่ดีงาม และก็มีพลังใจ ช่วยกันปกป้องดูแล บ้านเมือง ให้เจริญรุ่งเรือง พัฒนา สืบไป ฝากทุกท่าน กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครับ เพื่อไม่พลาดชม เรื่องราวของโบราณสถาน ตามเมืองต่างๆ แล้วเราพบกันเรื่อยๆ สวัสดีทุกท่านนะครับ